คือมีเรื่องที่คิดมานานแหละว่าอยากอยากจะบอกกับทุกคน
เฮ้ย แมว
ไม่ก็อยากอยากบอก
เอองั้นบอกบอกไป
คิดอยากจะหยุดการทำงานในวงการ หยุดการทำงานในวงการแล้วก็ แบบเกษียณ
แล้วแล้วแบบเนี้ยเคยเห็นภาพตัวเองตอนอายุหกสิบป่ะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่ะแบมกวางมาเจอกันอีกแล้วเนาะวันนี้คือมีเรื่องที่คิดมานานแหละว่าอยากอยากจะบอกกับทุกคน
เฮ้ย แมว
ไม่ก็อยากอยากบอก
เอองั้นบอกบอกไป
หรอคือกำลังคิด
อืม
คิดอยากจะหยุดการทำงานในวงการ หยุดการทำงานในวงการแล้วก็ แบบเกษียณตอนอายุแบบฮะ
บีบมือให้กำลังใจ
ยังไม่ต้องบีบมือจะบอกเกษียณตอนอายุแบบประมาณสักห้าสิบอะไรเงี้ย
<sighs> ก็นึกว่าแบบจะเกษียณในปีสองปีที่บีบ
เดี๋ยวโถเอาอะไรมาปีสองปีกำลังสนุกกับการทำงานอยู่เลย
ที่บีบ ที่บีบมือคือแบบเลี้ยงเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ตื่นก่อนอะไรอย่างเงี้ยเกษียณไม่ได้
ยังก็เนี่ยวันนี้เดี๋ยวจะมาคุยในเรื่องของแบบหน้าที่การงานการวางแผนเรื่องของการเกษียณอะไรเงี้ยเนอะ
อืม
อ่ะคุยเรื่องหน้าที่การงานก่อนดีกว่าก็อย่างที่ทุกคนรู้แหละเป็นพิธีกรแล้วก็ได้รับโอกาสดีๆมาเรื่อยๆเนอะได้ทำงานใหญ่ๆระดับประเทศก็เยอะขึ้นเรื่อยๆก็ดีใจเหมือนกันล่าสุดที่ทำไปก็คือเปิดไฟต้นคริสต์มาสเออที่เซ็นทรัลเวิลด์คือ
อืม
คิดถึงอีเวนต์แบบอีเวนต์อีเวนต์อ่ะแล้วมันก็กลับมาแล้ว
งานเขาดาวก็
เขาดาวใช่ที่เซ็นทรัลเวิลด์อันนี้ก็โอ้โหเป็นแบบ
ทุกปี อืม
top ของประเทศของเอเชียเลยก็ว่าได้นะอีกที่ก็คือไอคอนสยามต้นปีที่ผ่านมาเอออันนี้เป็นแบบ
อืม อืม
virtual แต่ก็โอ้โหพ่ลุคือแบบระดับโลกอ่ะไม่
ใช งานราชการก็เยอะ
ไม่อายใครใช่ครับงานราชการงานกระทรวง
อืม
งานเจอ
สถานทูต
ศิลปินระดับโลกเนาะ
อืม ใช่
เออศิลปินเกาหลีอย่างเงี้ยนับไม่ถ้วน
ก็คือ ก็เหลือแบบงานฝังลูกนิมิต
ใช่
งานกฐินทอดผ้าป่า
ใช่
ใช่งานบวชต้องฝึกโหกันโอ้
ใช่ โหย
เออแล้วมันก็จะมีเสียงของจิ้งจิ้งจิ้งอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปว่าไม่ถนัดนี่คือในด้านของการทำงานแบบกว้างอะ
จับพลัดจับผลูมาดูแลแบมก็คุณแบมอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูแลคุณแบม
<laughs>
ใช่หลังกล้องก็สรรพนามก็จะเปลี่ยนนิดนึงอืม
เออมีความแบบเหนื่อยท้อล้าเบื่อรำคาญเซ็ง
ทุกอย่างที่พูดมาทุกอย่างที่พูดมา
ไม่มีเลย
มีมี
ทำไมอะ
ท้อ
ทำงานกับเราทำมันทำไม
เหนื่อยเรื่องร่างกายไม่เป็นไรเหนื่อยจิตใจสภาพจิตใจอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคนอื่นเขารู้สึกว่าเราแบบใช้เธอเยี่ยงทาส
เออ ใช่ ใช่เลย
<laughs> ใช่เลยเหรอเดี๋ยว
คิดถูกแล้วค่ะ
คนอื่นเขาคิดว่าเราทรมานเธอ
เราต้องขู่ไว้ก่อนเผื่อแบบเราลาออกจะได้ไม่มีใครกล้าสมัครไงเออขู่ไว้ก่อน
เน่ ออกวางแผนไว้แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือ ก็ต้องมีการวางแผนแหละถูกไหมว่าสมมุติถ้าไม่ได้มีงานที่เราทำอยู่ตรงนี้แล้วกวางไม่ได้มาช่วยแบมแล้วแบมไม่ได้มีงานในวงการบันเทิงแล้วก็จะต้องแบบมีการเตรียมรับมือยังไงอายุอายุมากขึ้นแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคือการวางแผนระยะยาวอ่ะเป็นอะไรที่สำคัญ
อืม อ่า
คือเรารู้สึกว่ายิ่งโตขึ้นเราควรจะต้องคิดระยะยาวขึ้น long term เด็กอาจจะคิดแบบระยะสั้นอ๋อมีความสุขแค่ช่วงนี้happy
อืม
อะไรเงี้ยแต่โตมันก็ต้องวางแผนเนาะ
อืม
ยิ่งสถานการณ์ตอนนี้อ่ะคือแบบอยู่ดีก็มีแบบโควิด สิบเก้า เฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะก็เราไม่รู้อะไรเกิดขึ้นใช่ป่ะงั้นงั้นการวางแผนการเตรียมการการออมเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
อืมเคยเห็นแบบหลายๆคนเลยนะไม่ได้ออมเงินไม่ได้วางแผนพอเกษียณปุ๊บใช้เงินบำนาญบำเหน็จจนหมด
อืม
อ้าวแล้วทำยังไงเริ่มป่วยละอายุเยอะเริ่มเริ่มเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วเงินต้องทำยังไงก็ต้องแบบขายทรัพย์สินที่มีอยู่
ครับ อืม
กวางเห็นเห็นเยอะมากเลย
จริงเลยกวางงั้นคือสิ่งที่ควรจะต้องรู้ว่าหลังหกสิบจะเกิดอะไรขึ้นนะแชร์ให้ได้ฟังคร่าวๆเลยนะอันนี้คือเป็นแบบกฎของจักรวาลเลยจริงๆเพราะว่าหลังหกสิบถ้าทั่วไปนะถือว่าเกษียณแล้วไม่มีรายได้แต่รายจ่ายแทบจะไม่ลดน้อยลงเลยนะพูดถึงนะเผลอๆรายจ่ายอาจจะมีเยอะขึ้นด้วยเพราะว่าอาจจะเริ่มป่วยอาจจะเริ่มมีการเข้าโรงพยาบาลมากขึ้นพวกค่ารักษาพยาบาลการดูแลสุขภาพเนี่ยค่าใช้จ่ายพวกนี้มันอาจจะตามมาอีกอย่างที่หลายๆคนมองข้ามเรื่องของเงินเฟ้ออันนี้ถ้าคนที่แบบว่าไม่ได้แบบสนใจในเรื่องของการเงินก็จะมองข้ามตรงนี้เลยแต่ว่าเราเรียนเรื่องของเรื่องการเงินมาไงนั่นคือเขาจะปลูกฝังเรื่องนี้แต่ไหนแต่ไรว่าไอ้เงินที่มีมูลค่าเท่านี้ณวันนี้มันลดน้อยลงไปเรื่อยๆแล้วยิ่งอนาคตยิ่งไกลมันก็ยิ่งลดน้อยลงตัวอย่างง่ายๆก๋วยเตี๋ยวเคยชามละ
อืม สองบาท
เกิดทันสองบาทใช่ไหม
แม่เล่าให้ฟัง
เอาแม่เล่าให้ฟังเนี่ยแต่ว่ากำลังจะพูดว่าของเนี่ยมันแพงขึ้นเงินที่เรามีเท่านี้ร้อยบาทเท่านี้มันซื้อได้น้อยลงเออนะงั้นคือทรัพย์สินที่เรามีอยู่มีมูลค่าน้อยลงแน่ในอนาคตงั้นต้องคำนึงเรื่องนี้ด้วยทรัพย์สินของผู้สูงอายุมีมูลค่าลดลงและมาตรฐานการครองชีพลดต่ำลงเพราะยิ่งมีอายุยืนยาวขึ้นเท่าไหร่อ่ะยิ่งต้องการเงินเพิ่มขึ้นมากเท่านั้นและสุดท้ายการเตรียมตัวในอายุอย่างน้อยนะคือประกันชีวิตแบบบำนาญไม่ว่าจะซื้อตอนอายุเท่าไหร่ก็ได้รับผลตอบแทนเท่ากันแต่ถ้าเริ่มตั้งแต่อายุยังน้อยๆอ่ะคือค่าเบี้ยประกันก็จ่ายน้อยตามไปด้วยแต่ถ้าเราซื้อตอนอายุเยอะหน่อยค่าเบี้ยประกันก็จะสูงตามอายุดังนั้นยิ่งถ้าเริ่มต้นเร็วเท่าไหร่ก็ช่วยลดภาระในอนาคตได้มากขึ้นนี่เลยครับประกันชีวิตบำนาญ เก้าสิบทับสอง แบมหาข้อมูลมาให้กวางเรียบร้อยแล้วคือแก่ไปเนี่ยเราจะได้มีเงินเก็บแบบไม่ต้องทำงานระยะเวลาชำระเบี้ยประกันภัยเพียงแค่สองปีเท่านั้น
อืม
คือน้อยมากนะสั้นมากเลยจริงๆแต่ว่ารับเงินบำนาญถึงอายุครบ เก้าสิบ ปีลดหย่อนภาษีได้สูงสุด สามแสน บาท สามแสน บาทการลดหย่อนภาษีนี่สำคัญมากนะคือหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้ลดหย่อนเท่าไหร่แต่จริงๆแล้วมีหลายอย่างที่สามารถลดหย่อนได้อะยกตัวอย่างนะมีทั้งอ่ะฝากครรภ์คลอดบุตร หรือจะเป็นค่าเลี้ยงดูพ่อแม่หรือคู่สมรส
อืม
กลุ่มประกันแล้วก็การลงทุน โอ้โห จริงๆแล้วคือมีเยอะกว่านี้อีกเยอะมาก ลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันดูได้นะครับ ประกันชีวิตอันนี้เนี่ยยังรับเงินบำนาญสูงถึงปีละ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของจำนวนเงินเอาประกันภัยเริ่มต้น
อืม
รวมถึงผลตอบแทนสูงสุด สี่ร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเงินเอาประกันภัย ที่สำคัญคือทำง่าย เพราะว่าไม่ต้องตรวจ แล้วก็ไม่ต้องตอบคำถามสุขภาพ เป็นไง เหมาะไหมล่ะ
อืม ก็เหมาะกับเรามากเลยค่ะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่อยากลดหย่อนภาษี
อืม อืม
ก็มีการการันตีเงินได้ มีเงินใช้ตอนเกษียณ หรือวางแผนออมเงินด้วยการทำประกันไว้ใช้หลังเกษียณอีกด้วยค่ะ
อืม
แล้วเราแบบเนี้ยเคยเห็นภาพตัวเองตอนอายุหกสิบป่ะคะว่าแบบจะมีชีวิตยังไง
เห็นภาพไหม
เห็นภาพชัดมาก
ภาพว่า เอาดีๆนะ
ก็แบบ
ดีๆนะ
ดีๆแล้วก็แบบว่าเป็นตายายที่เกษียณเออ
อืม
แล้วก็ลูกทุกคนก็แบบประสบผลสำเร็จในชีวิตแล้ว แล้วก็อยู่บ้านเลี้ยงหลานอืม
อ๋อเหรอ ไม่แล้วเคยเห็นสภาพตัวเองตอนแก่ว่าเป็นยังไงไหมอะไรเงี้ย
ก็ยังตึงอยู่นะ ก็ยังตึงอยู่นะ
เหรอ
ใช่
อืม
คุณหมอยังมีชีวิตอยู่ คุณหมอยังมีชีวิตอยู่
เหรอ ไม่ไหวนะ
เห็นหน้าตัวเองตอนอายุหกสิบก่อนดีกว่าเอาวันนี้ต่อมีแอปลองเล่นดูปะ
เอาใหม่ ไหน ยิ้มสิ โอ้โห
ต้องเรียกว่าเป็นคุณยายแบบฝรั่งมากอะ เป็นคุณยายแบบแม่มดน่ะ
เอาถ่ายคู่นะ เป็นแบบตายายตอนอายุหกสิบ หนึ่ง สอง
พ่อมึงถ่ายรูปกันเถอะ
เอ้ยก็แบบเป็นตายายที่แบบสวยหล่อนะ
โอ้ ตาหนวดเฟิร์มมากเลยนะเนี่ย มันเหมือนวายผู้ชายอะนะ ยิ่งแก่ยิ่งบ่ม มีอายุแล้วมันยิ่งแบบ
แล้วตอนนั้นปากยังจะเป็นอย่างนี้อยู่ไหม
ปากเป็นไร
ปาก
<laughs> ก็นี่แหละเนาะ ฝากเอาไว้นะครับ
อืม
เป็นสิ่งที่อย่างที่บอกยิ่งวางแผนระยะยาวมากขึ้น วางแผนดีๆ เราก็จะมีบั้นปลายชีวิตที่มีคุณภาพชีวิตที่ดี
อ
เนาะอย่าลืมนะ
ื ม
ใครที่ชอบแล้วเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะฮะ อย่าลืมกด subscribe ช่องแบม ปีติภัทรด้วยนะฮะ ก็จะเจอกับความสนุกปนกับสาระแห่จะเจอกับความสนุกปนกับสาระดีๆแบบนี้เรื่อยๆเลยนะฮะ
อืม
อ่ะ เจอกันใหม่คราวหน้าเนาะ
ใช่ฮะ
ไปละ ไปแต่งต่อดีกว่า
อ
เออ กวางขอเหี่ยวกว่านี้
ื ม แค่นี้ก็เหี่ยวพอแล้วมั้ง
ใส่แว่นใส่แว่นด้วย